สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ก่อนที่สิเฮ็ดอิหยังต่างต่างนะครับ อันเป็นมงคลนะครับ ก่อนอย่างอื่นนะครับ ก็คือต้องกล่าวถึงคุณครูบาอาจารย์ก่อนนะ เพื่อที่สิให้เพิ่นนี่มาช่วยเรา การสิเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่ละอย่าง เมื่อเพิ่นลงมาแล้วเฮ็ดอิหยังก็สิประสบความสำเร็จ อิหยังก็สิประสิทธิ ทั้งความสมปรารถนาที่เราเฮ็ด แต่ที่สำคัญ เราต้องอยู่ในศีลในธรรม อยู่ในคุณงามความดีนะครับ ที่เราสิกระทำนี่ก็คือเฮ็ดตะกรุด ตะกรุดแก้คุณไสย แก้ของต่างต่างที่เขาใส่ เขาทำ เขาลอง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตะกรุดนี้สามารถแก้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อให้เขาเฮ็ดของใส่มาเป็นร้อยร้อยเป็นหมื่นหมื่นเทื่อ ก็บ่สามารถถูกเรานะครับ ให้มันเฮ็ดมาโลด เฮ็ดจนเมื่อยเลย อิหยังที่บ่ดีน่ะ ผีที่มันมาแฝง มาหยังในตัวเราน่ะ มันก็สิหลุดออกไป เคสนี้น่ะ มีท่านหนึ่งโทรมานะว่า เหมือนอาการบ่ค่อยดีนะครับ เอาว่า เอาเป็นว่าอาการบ่ค่อยดีก็แล้วกัน คร่าวคร่าว เวลามีน้อย สิเล่าให้ฟังให้หมดก็คือสิเว้าบ่ได้ เอาเป็นว่าตะกรุดอันนี้นะสามารถป้องกันได้ทุกอย่างนะครับ ป้องกันคุณผีคุณคน กันผี กันของที่แนมบ่เห็นนะ ลมพัดลมเพ ผีที่มาสิงสู่นะ ส่วนมากอาการแบบนี้สิเกิดกับคนที่มีอายุ ตอนนี้นะกำลังจานยันอยู่ การสิเฮ็ดหยังแต่ละอย่าง ต้องตั้งมั่นในคุณงามความดีก่อน เพราะว่าสายที่เราเรียนอยู่นี่ก็คือสายขาวนะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่ตั้ง เวลาสิเฮ็ดหยังคุณครูบาอาจารย์เพิ่นสิหนุนนำ ทุกอย่างนะมันจะมีเวลาของมัน สำหรับผมนะ คำว่าบังเอิญบ่มีนะครับ มีแต่ถึงเวลากับบ่ถึงเวลา